วันนี้ผมจะมาจัดฟันครับ ฟันผมด้านล่างมันมันมันออกมา บางครั้งผมนอนอ่ะไอ้ฟันด้านล่างมันไปดันฟันด้านบนทำให้ฟันโยก ผมก็เลยถึงเวลาที่ต้องมาจัด เกือบสามชั่วโมงเลยอ่ะทุกคน ผมจะไม่บอกว่าเสียอะไร ให้หมอจัดมาเลยแบบแสบๆเลยครับ ร้อนแรง ดีจ้ะตัวเอง แป๊บหนึ่งหิวน้ำ เห็นด้านหลังผมไหม วันนี้ผมจะมาจัดฟันครับ ซึ่งก็ได้เอ็กซเรย์ได้อะไรเรียบร้อยแล้ว ผมมีฟันผุสองแต่ฟันผุของผมมันไม่ได้ไปตรงกับทางที่จะจัดฟัน เขาก็จะอุดแต่รูนิดเดียวเอง เพราะว่าผมก็ดูแลฟันมาโดยตลอด คือผมจัดฟันเนี่ยเห็นไหม ฟันผมด้านล่างมันมันมันออกมาทีเวลาบางครั้งผมนอนอ่ะไอ้ฟันด้านล่างมันไปดันฟันด้านบนทำให้ฟันโยก ผมก็เลยถึงเวลาที่ต้องมาจัดฮัลโหลครับเนี่ยผมมาถึงแล้วครับ อยู่หน้าร้านแล้วครับพี่เขาโทรมาโอเคโอเค วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของปีเลย ผมจะมาจัดฟัน จะจะต้องอุดฟันก่อนใช่หรือเปล่าครับสองซี่
ใช่ครับ
วันนี้คือเราทำบนล่างเลยใช่ไหมเพราะผมขอ
ใช่
<laughs> ส่วนใหญ่เขาจะไม่ทำการใช้หรือเปล่าครับ
ทำได้ครับส่วนใหญ่ก็ก็จะได้ประหยัดค่าใช้จ่าย
แล้วเดี๋ยวเรานัดกันเก้าครึ่งแสดงว่ามันจะเสร็จประมาณสิบสองได้หรือเปล่าครับ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น โอ้โห ประมาณเกือบสามชั่วโมงเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค โอเค ทุกคนผมพร้อมแล้วสามชั่วโมงหลังจากนี้
ขออมน้ำยานิดนึงนะ
ได้ครับหวานเหมือนกันนะครับน้ำยาเนี่ย <laughs> กลืนนิดหน่อยก็ได้ใช่หรือเปล่าครับน้ำยา ก่อนจัดฟันขอกินน้ำได้หรือเปล่าครับ คอแห้งมาก
ฝากก่อนนะ
<laughs> ทำไมไม่รู้สึกอะไรเลยครับเนี่ย ของจริงหลังจากนี้ใช่หรือเปล่าครับ คือการดัดฟัน
จะทานน้ำก่อนไหม
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ ครับแล้ววันนี้ผมเลือกสีได้ด้วยใช่ไหมครับว่าเอายางสีอะไรหมอแบบไหนครับที่แบบร้อนแรงอะครับไม่ไม่เอาแบบใส่แล้วเรียบร้อยอะเอาแบบไหนก็ได้ครับหมอเอาแบบแสบเลยผมอยากได้แบบร้อนแรงเลย <laughs> แต่ชมพูไม่เอาแบบบังหมาดผมไม่เอาแบบบังหมาดผมไม่เอา
อ๋อ น้องมาสายหวานสายหวาน
ไม่เอา ผมจะไม่บอกว่าสีอะไรจะเสร็จปุ๊บแล้วผมจะดูกระจกเลยสีอะไรให้หมอจัดมาเลยแบบแสบๆเลยครับร้อนแรงอันนี้ผมอยากรู้ส่วนตัวขออย่างเดียวผมไม่เอาชมพูอยากได้แบบแสบๆตอนนี้หมอเขามีกระซิบกระซิบผมก็อยากได้ยินผม
ไอ้เหี้ยอ๋อ
เฮ้ยแต่เอาจริงๆอ่ะผมอุดฟันอ่ะไม่รู้สึกอะไรเลยผมก็เคยอุดจากหลายๆที่เนาะแต่นี่คือแบบ ไม่เลยฟันผมสวยด้วยไงเพราะอะไรใครๆก็จ้องฟันผม น้ำลายเยอะมาก รู้สึกแปลกๆดีครับ ผมยังไม่รู้เลยว่าสีอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเท่มากเลยครับหมอ
มันจะค่อยๆคือจัดฟันเราจะ เราจะเคลื่อนฟันเร็วไม่ได้มันจะต้องแบบค่อยเป็นค่อยไป
อ๋อ ก็คือเพราะอะไรเขานัดมาทีละเดือนทีละเดือน
ใช่เพราะว่าถ้าเคลื่อนเร็วฟันจะโยกมาก
ได้เห็นหมอบอกว่าเจ็บผมว่าผมกลับไปกินไก่ยังได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวต้องลองดูก่อนครับ
<laughs> ชอบชอบชอบแล้วหลังจากนี้ผมต้องดูแลฟันยังไงครับ
ใช้อะไรก็ได้แต่ว่าขอให้แปรงแล้วก็สิ่งสำคัญคือไหมขัดฟันนะครับก็คือเราสอดเข้าไปตรงนี้นะแล้วเราก็แปรงเนี่ยตามตามซอกตรงนี้เห็นไหม
ครับ
ใช้เครื่องมือจัดฟันเนี่ยผมจะแนะนำให้แปรงหลังอาหารทุกมื้อนะ
อืม
เพราะทุกครั้งที่เรากินอาหารเนี่ยมันมันมันติดตามพวกนี้อยู่แล้ว
แล้วน้ำยาบ้วนปากล่ะ
ไอ้พวกนี้ น้ำยาบ้วนปากก็ใช้ได้ถามว่าจำเป็นมากไหมก็ไม่จำเป็นเท่าการที่เราเอาเครื่องมือเข้าไปแปรงบางทีหินปูนมันชอบเกาะ
เออ ครับ
ใต้เครื่องมือพวกนี้แหละ
มันจะเรียงของมันเองหรือว่าหมอจะค่อยๆปรับครับ
ไม่ยาก ผมจะค่อยๆปรับลวดด้วยแล้วก็ยางเนี่ยมาเปลี่ยนทุกเดือนเพราะว่าส่วนใหญ่ยางจะมีอายุประมาณความยืดหยุ่นของมันจะหมดประมาณเดือนหนึ่ง
อ๋อ ครับ ครับ ทำไมต้องใส่ยางด้วยครับ
ยางเป็นตัวล็อก เหมือนเป็นตัวล็อกให้ลวดน่ะมันติดกับเครื่องมือถ้าไม่มียางเนี่ยลวดมันจะหลุดใช่อันนี้คือเหมือนเราแก้ไขเบื้องต้นก่อนเช่น
อ๋อ อ๋อ มันกับ อ๋อ
เช่นสมมุติว่าไปต่างจังหวัดแล้วมันมีอะไรทิ่มแล้วไม่ไม่คือหมอไม่ได้อยู่ตรงนั้นใกล้ๆด้วยคลินิกไม่ได้อยู่ใกล้ๆอ่าแก้ไขเฉพาะหน้า
ครับ ครับ แก้ไขเฉพาะหน้าเนาะ ครับ
อ่าสมมุตินะว่าตรงนี้ทิ่ม
ครับ
หรือว่าตรงนี้ก็ได้ครับก็เราก็ปั้นเป็นเม็ดอย่างนี้นะแล้วเราก็กดไปเลยตรงที่มันแหลมๆ แล้วก็เวลาแปรงฟันก็หลุดครับ อันเนี้ยต้องเป็นห่วงเนี่ยครับแปะไว้แค่นี้เองแค่นี้เองแปะอย่างนี้มันก็จะคมน้อยลง เวลาแบบมีฝีปากถูกก็จะไม่รู้สึกอะไร
อ๋อครับ
อ่ามันคือมันแก้ไขเบื้องต้นประมาณนี้ อันนี้คือเราเห็นหมดทั้งขากรรไกรฟันทุกซี่จะอยู่ในเอ็กซเรย์แผ่นนี้นะครับ
ครับ
ทีนี้บางคนเนี่ยเขาจะมีฟันอย่างยาซีนเคยทำฟันคุดไปแล้ว
ครับ
อย่างเอ็กซเรย์เนี่ยเวลาเอ็กซเรย์ทีเดียวเราก็จะเห็นฟันคุดหมดเลย
แต่นี่คือฟันคุดตรงนี้หายไปแล้ว
อ่าเราเราเอาออกไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะไม่มีละ
ครับ
ก็คืออันนี้ก็คืออย่างเคสยาซีนก็คือไม่ต้องไปผ่าตัดเพิ่มแต่บางคนที่อาจจะเป็นโชคชะตาหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะมีฟันเกิน
ครับ
เช่นมันอยู่ในกระดูกขากรรไกร
อ๋อ
ฝังอยู่
เอ็กซเรย์เอาชัวร์ก่อนแสดงว่าของผมเอ็กซเรย์มาก็ทุกอย่างโอเคดีไม่มี
ใช่ ใช่ทุกอย่างโอเคดีก็เลยสามารถ
ทำได้
ทำได้ อันที่สองคนไข้บางคนเขาเขาอาจจะบอกว่าเขาไม่รู้สึกถึงความแตกต่าง อาจจะเป็นเพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปบางทีเราก็อาจจะต้องเอารูปพวกนี้ไปยืนยัน
ให้ชัดเจนว่าโอเค
ถ่ายรูปที่ถ่ายรูปไปก็เหมือนกันเป็นเป็นข้อมูลทางการแพทย์ทั้งหมด
อุ้ยเราใช้เวลาแค่สองชั่วโมงเองครับจริงๆผมว่าแค่ชั่วโมงครึ่งเพราะเราขี้โม้ไปครึ่งชั่วโมง
สองชั่วโมง
<laughs> ขอบคุณมากครับหมอ เดี๋ยวผมจะลองไปซื้อข้าวกินดูเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า มันรู้สึกแปลกๆนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่าฟันผมมันไม่ได้ถึงขั้นต้องผ่าตัดต้องอะไรไงแต่มันก็อาจจะรู้สึกแปลกๆที่มันมีอะไรอยู่ด้านในอยู่ โอเค แมวบ้านผมเขาจะจำหน้าผมได้ปะเนี่ยแฮร์รี่ตอนนี้ยังไม่จบเนาะเราอยู่ร้านอาหารแต่ร้านอาหารตอนนี้คนเยอะมากๆผมขอฝากให้เขาไปซื้อแล้วกันแล้วก็ที่จอดรถยากด้วยไงจะกินรีวิวให้ดูชัดๆเลยว่ามันขี้ฟันมันติดอะไรที่เหล็กอะไรยังไงไหม
คนที่ร้านค่อนค่อนข้างที่จะเยอะอะอ่ะอ่ะผมผมคิดว่าน่าจะกินได้อะเนี่ย เพราะว่ามันเป็นปลา มันมันไม่ไม่มันมันไม่แข็งอ่ะ เยอะของกินเยอะมาก สามสิบห้าบาท ทั้งหมด สามสิบห้า บาท ก็ก็ถือว่าไม่แพงเนาะ ร้านอยู่อ่าหน้าสะพานเฉลิมพระเกียรติอะเพื่อนๆอ่าปลาไหล
มีปลาอะไรนี่กู
อ๋อ
โอ้โหแล้วกระดูกกูจะกินยังไงอ่ะ
<laughs> จริงเหรอ
โอ้ดูมัน อันนี้ผมก็อยู่บ้านแล้วที่ผมจอดรถเนาะจะลองกินดูว่าเป็นยังไงสภาพฟันตอนนี้นะไม่มีอะไรติดฟันอยู่เนาะ ถ้าดูมันซื้อให้อะซื้อผัดเผ็ดปลาไหลกระดูกคงแทงอ่ะ
ถอดแมสก่อน
ดูดูทุกคนกุ้งผักเอาใส่ให้หมดเลยอ่ะดู รู้สึกว่ามันแปลกมากในการเคี้ยวโอเคเดี๋ยวผมขอขอลองนี่เป็นปลาไหลอะผมจะถอดขนาดไม่ใส่เหล็กผมยังเจ็บอะโอเค เนี่ย โอเคดู พอเวลาผมถอดกระดูกของปลาไหลออกอะนะมันกินง่ายขึ้นแต่อย่างไรก็ตามคือสิ่งที่ผมสัมผัสได้เลยเนาะพอเวลาเราเคี้ยวรู้สึกมันแตกต่างจากตอนที่ไม่มีเหล็กคือตอนนี้ฟันของผมมันจะตึงด้วยเหล็กและพอเวลากินการเคี้ยวมันไม่เหมือนก่อนนะเนาะแต่ผมก็รู้สึกว่าก็กินได้อะไรปกตินะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอบ้วนปากแล้วจะดูมีอะไรติดฟันอะไรไหมนะ อันนี้บ้วนแบบทั่วไปเลยนะอืมมี อืมผมผมพ่นออกแล้ว มีที่มันแอบแอบซ่อนซ่อนอยู่แต่ว่ามันออกตอนเนี้ยมีไหมอ่ะ สะอาดนะ การดัดฟันครั้งนี้อ่ะเนาะของผมมันก็มีเหตุผลนะที่ทำให้ผมดัดฟันแต่ผมดีใจมากอ่ะที่ได้เจอหมอหมอคนนี้เพราะว่าผมอ่ะหาหลายที่แล้วในปัตตานีเนาะแต่ละคนก็คิวเต็มไปหมดหมดเลยส่วนหมอคนนี้เนี่ยเขาก็คิวเต็มแต่เขาก็พอแทรกให้ผมได้พอดีว่าคนรู้จักกันมี connection กันนะเนาะมันไม่ใช่แค่เรื่องเวลาที่หมอแบ่งเวลาของหมอให้ผมแต่ยังเป็นเรื่องการใส่ใจอ่ะผมรู้สึกไม่เจ็บเลยไอ้นี่จริงๆไม่ได้พูดเพื่อยอไม่ใช่จริงๆมันอาจจะถึงขั้นว่าเพราะว่าผมยังไม่ได้ไปผ่าตัดหรืออะไรยังไงเนาะแล้วการพูดจาของหมออ่ะผมรู้สึกว่าอ่อนโยนอ่ะมือนุ่มมากอ่ะและแค่นั้นไม่พอราคาที่เขาให้ผมพิเศษคือเขาให้ผมเยอะมากลวดก็เป็นลวดแบบปรับตัวตามอุณหภูมิไอ้นี่ส่วนตัวเนาะผมคิดก็คิดว่าหลังจากเนี้ยผมก็น่าจะใช้บริการหมอเนี่ยตลอดเลยเนาะเรื่องดูแลฟันอ่ะเพราะฟันเราอ่ะมันต้องดูแลตลอดปกติผมก็ได้เข้าหาหมอทุกๆหกเดือนอยู่แล้วให้ตรวจสภาพฟันนะเนาะฟันของเรามีแค่เนี้ยผมอยากจะมีฟันที่แข็งแรงจนถึงอายุแปดสิบ เก้าสิบ ร้อยหรือจนตายเลยเนาะคลิปวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้อย่างไรก็ตามผมก็ฝากคลินิกนี้ให้ทุกคนด้วยเพราะว่าผมอยากแนะนำจริงๆไม่ได้ค่าโฆษณาไม่ได้อะไรนี่จากด้วยใจจากสิ่งที่ผมได้รับมาและผมอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆคลิปวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้และหลังจากนี้ผมทำคลิปทำอะไรก็คงเห็นผมยิ้มบ่อยหน่อยหน่อยเนาะแบบ แล้วเจอกันใหม่ครับบาย โอเค นี้คลิปวิดีโอพิเศษนิดหน่อย นี่ก็ผ่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผมได้ดัดฟันน่ะเนาะ อาการมันเริ่มมาแล้ว คือวันแรกมันไม่ค่อยเจ็บ แต่พอวันเนี้ยมันรู้สึกว่ามันตึงอ่ะ มันจะใช้เวลาประมาณ สาม วันบวกลบ ในการฟันเข้ามาทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย แล้วตอนนี้อาการก็เริ่มมาแล้ว ทำทำแรกๆอาจจะไม่ค่อยเจ็บ ตกดึกมันจะเริ่มมา แต่ตอนเนี้ยมันเริ่มมาแล้ว แต่ผมก็ยังกินอะไรได้นะ ไม่ได้เจ็บสาหัสอะไร กินปลากระป๋องกินอะไรได้อยู่ กินข้าวต้มอะไรนี่สบายเลย แต่ว่าก็มีอาการที่แบบเนาะนิดหน่อยอ่ะ เพราะว่ามันฟันมันมีการเคลื่อนไง นี่รีวิวนิดหน่อย